สนับสนุนผม กี่เพลงกี่เพลงฟังแล้วก็ไม่เบื่อนะยุคตั้งแต่ยุค เก้าสิบ นะฮะแบบสุดยอดจริงอ่ะใครจะเล่นนะครับผมคนดู rank Diamond ไอ วี ขึ้นไปเปิดไมค์ทั้งเกมโหลดแผนที่ให้ครบก่อนเข้าเลขห้อง supporter ขอเข้าตี้มาก่อนเลยนะก่อนจะเปิดเลขนะจะให้ sub เข้ามาก่อนแล้วก็คนดูกดเลขทีมด้านบนนะครับไปลง rank กันนะฮะเดี๋ยวแต้มผมจะ แปดพัน ละ นะไม่พร้อมต้นหนาวนะพร้อมตลอดนะหนึ่งกับผมไม่โอ้สภาพมึงไปฝึกมาสักสองปีก่อนน้องครับมึงไปฝึกมาสองปีก่อนน้องมึงมาหนึ่งหนึ่งยังไงเล่นหนึ่งหนึ่งไปมึงก็แพ้กูหรอก อ้าวมามีแต่คนแซวเรื่องมีคนแซวเรื่องด้วยว่ะเออปืนติ้วไปหาแซวหนึ่งหนึ่งอะไรครับหนึ่งหนึ่งเท่ากับศูนย์ครับน้องหนึ่งหนึ่งเท่ากับศูนย์ครับเฮ้ยคนยิ่งเบอร์เบอร์อยู่คนยิ่งไม่ได้นอนยิ่งเหนื่อยเลยนะมันพูดไปแล้วมันก็เหนื่อยอ่ะ อ่ะมาเร็ว supporter ขอคอตี้มาครับผม supporter นะใครจะเล่นนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผมนะก็นะสวัสดีทุกๆคนเลยนะสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนเลยที่มาติดตาม stream มาติดตามเพจนะครับผม เอฟ ซี จากสปปลาว เอฟ ซี จากกัมพูชา เอฟ ซี จากพม่าแล้วก็ เอฟ ซี จากเขมรแล้วล่าสุด เอฟ ซี จากชาวกะเหรี่ยงครับผมสวัสดีครับนะไผ่มาจากสปปลาวฝากแชร์ stream เข้ากลุ่มเกมเลยแบบเข้ากลุ่มเกมของสปปลาวมีหมูบอกหมูไม่พีบอกพีมีน้องบอกน้อง ใครที่เล่นเกม Free Fire นะมาติดตามเพจอาลังเลยเด้อนะไผ่มาจากลาวคอมเมนต์เลยครับผมนะรายงานโตนะไผ่มาจากสปปลาวสวัสดีครับลุงสวัสดีครับเอกกี้สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะไม่มีแล้วเนาะ supporter นะไป ก็อาหลังก็จะเบอร์เบอร์หน่อยนะวันนี้ โอ้อยากนอนใช่ไหมเลยโคตรอยากกลับไปนอนเลยอ่ะมาครับผมนะเลขห้องห้าหกหกสามหกหกศูนย์มาเลยครับผมนะได้นะผมนะจัดไปนอกนะ เอฟ ซี จากสปปลาวมา เอฟ ซี ครับผมนะจากนครศรีธรรมราช เอฟ ซี จากภาคใต้ครับผมนะขอบคุณครับผมสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีพี่หมวดโอเพนด้วยนะสวัสดีพี่หมวดนะวิหล่อจังเลยพี่ชายพี่ชายมีเมียยังอ่ะ ผมจีบพี่ได้ไหมเนี่ย นะกันเองครับผมนะเพจเพจนี้กันเองอะใครๆก็รู้นะใครที่มาดูผมมาติดตามผมจะน่าจะรู้ว่าผมแม่งโคตรกันเองเดี๋ยวต้องไปเปิดโดเนทละ เหมือนที่พี่เลว่าแหละต้องไปเปิดโดละ เข้าห้องไม่เคยทันเลยโทรศัพท์เก่านะแค่เข้าเกมมันจะครึ่งชั่วโมงแล้ว ทำไมมันสู้ชีวิตขนาดนั้นนะน้องชาย เปลี่ยนนะเปลี่ยนนะเถอะเปลี่ยนเถอะจริง พี่แนะนำว่าไปเปลี่ยนเถอะ ไม่ได้มาดูดุงนะคนดูเยอะกว่าเดิมอีกครับผมนะดีแล้วเอกกี้นะเยอะขึ้นเยอะขึ้นไปเรื่อยๆดีแล้วนะครับผมพี่ก็จะได้มีกำลังใจ สวัสดีน้องธนวัฒน์ด้วยสวัสดีครับผมแล้วก็สวัสดีกันที่นะสวัสดีคนเฒ่าอ้าวไปว่าตัวเองทำไมครับมาเมสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับฝากไลค์ฝากแชร์ให้หน่อยเลยเกมแรกของ stream สวัสดีครับคนดูเปิดไมค์ได้ไหมครับ
เปิด ฮัลโหล
ไม่ได้พี่
ฮะใครใครมันใส่หัวไก่วะนะเฮ้ย เฮ้ยไก่
หัวไก่ที่ไหนอินซี
อินทรีอะไรมันไก่เนี่ยหัวมันไก่เลยเนี่ยน้อง
อินซีไม่ใช่ไก่ไม่ดูยังไง
น้องสรุปเองไก่หรือเป็ดวะหรืออินทรีวะ
อินซี
เอาเปิดไมค์ได้ไหมเนี่ยน้องธนานนท์เตะออกด้วย
เปิดได้ครับพี่เปิดอยู่พี่
โอเคโอเคโอเคเอ๊ะเอ็งมันหัวไก่หรือมันหัวเป็ดหรือมันหัวนกวะ
หัวหัวไก่ไหมพี่
บอกพี่ดิ พี่ว่าแม่งเหมือนไก่ว่ะเหมือนไก่จริงไอ้นี่ไม่ได้ไม่ได้กวนตีนนะไม่ได้กวนตีนนะนี่คือไม่ใช่อ่ะหัวไก่นะไอ้เนี่ย
ไม่รู้
จริงหัวไก่จริง แล้วสวัสดีครับน้องลนนะกรสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนครับ เอฟ ซี จากพัทลุงอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ เอฟ ซี จากภาคใต้เยอะเลยอ่ะจ้าเอ๋เฟซพี่คอมเมนต์ไม่ได้อ่ะเฟซพี่คอมเมนต์ไม่ได้จ้าเอ๋เฟซพี่คอมเมนต์ไม่ได้ ฮะเมย์ไม่ได้เท่านะแต่เมย์แก่ใช่ไหม เมย์แก่เขาบอกว่าเมย์แก่ครับเมย์ นะสวัสดีครับเสี่ยจิมริมสาวสวัสดีเสี่ยท็อปเลมสาวสวัสดีทุกคนครับฝากไลค์ฝากแชร์พี่หน่อยทุกคน อ่าดัน stream หน่อยเมื่อคืนสุดจริงแล้วแม่งเป็นครั้งแรกที่ ลง stream ตีห้า แล้วรู้ไหมรู้ไหมทุกคน โทรศัพท์ผมดับคามือเลย ดับคามือเลยโทรศัพท์เมื่อคืนอะแบตหมดคามือเลย
หยิบไอ้ชาร์จ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ผมจะเต็มที่นะพี่
ไปลงไหนแล้ว
ลงไหนดีล่ะเฮ้ยเกมแรกโว้ย เดี๋ยวคนดูก็ว่าโยนอีกเกมแรกเนี่ย
ทะเลทรายอีกแล้วเหรอ เกมแรกเจอแต่ทะเลทราย
ห้ามด่าหลังว่าไก่นะเกมแรกนะครับผมคนดู นะไปดำนาช่วยอนุรักษ์หน่อยดำนา เอาจริงพี่พี่เฮ้ยอะไรเนี่ยเชี่ยกูมาลงอะไรข้างบนนี่วะอ้าวเชี่ยชิบหายละ
เอ้า พี่เรียกผมรู้เลย
โชคดีนะ
เฮ้ยกูตายแล้วเนี่ยเฮ้ยกูตายจริงนะเนี่ย
ยิงพี่ผมก็จะตายเหมือนพี่แหละ
โอ้โหแล้วคนลงเต็มเลยอ่ะ เฮ้ยน้องไต่เอาว่ะเฮ้ยเราสู้ชีวิตมาน้องเฮ้ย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 วิเชี่ยกับตกตายไปไปด้วยไปด้วย
หรือพี่ลง
<laughs> เกมแรกเป็นที่อะไรเนี่ยพาพี่ไปทำอะไรเนี่ยน้องอุ้ยตายตายตายไม่ยิงไปกูไปละกูไปละกูไม่อยู่ละไปละ
โอ้โหพี่ดูดู
เฮ้ยน้องพาพี่โดดอะไรเนี่ย
พี่พาโดด
โอ้ยคนดูโยนเกม ขอเพชรหน่อยได้ไหมหนูไม่เคย หนูไม่เคยเลียเลยเอามามาหนูหนูอยากเลียใช่ไหมหนูมาเลียกับพี่ดิมา <laughs> อะไรของหนูเนี่ยหนูจะเลียอะไรครับอะไรล่าสุดก็มาจะให้เลียเลียเลียอย่างเดียวเลยปืนติ้ว คนดูจะให้เลียแล้ววะ อุ้ยทางนั้นอุ้ยเต็มเลยอ่ะ เฮ้ยปืนติ้วแบบฟาร์มฟาร์มไม่แบ่งเลยปืนติ้วขอยาหน่อยครับ
Thanks for the follow.
อ๋อแล้วไม่ไม่เปิดอ่ะเฮ้ยแบนปะนี่ เอฟ ซี จากตังครับผมณัฐวุฒินะสวัสดีครับ เอฟ ซี จากภาคใต้นะสวัสดีครับผมสงสัยเมื่อคืนเจอ report ปะเนี่ยเฟซเม้นไม่ได้นะครับผม เฟซใครเม้นไม่ได้เฟซหนูเม้นไม่ได้หรอ
Thanks for the follow.
เฮ้ยเกมแรกโทรศัพท์มันเอ๋อจัดเลยโคตรโคตรเอ๋อเลยอะ เฮ้ยปืนแรงปืนแรงหายากนะครับผมในแผนที่นี้ไม่มีนะต้องเปิด ต้องเปิดกล่องเอา เกมนั้นพี่รวยไม่ชุบผมด้วยนะประเด็นมึนจัดอะ นี่ไม่เอาอะไรบ้างน้องพี่รวยแกเมาเออเนี่ย
หนูไม่เรียนสามร้อยอะพี่
เอาเบอร์สี่ตายเลยเหรอน้อง
เขาตาย
ตายพี่ผมผมตกแล้วก็มีคนยิงอ่ะพี่
ของอยู่นี่
ขอเหรียญหนึ่งดิ ขอเหรียญหนึ่งขอเหรียญหนึ่ง
อ้าวสามร้อยเนี่ยเอา
ไปน้องน้องใครทำน้องวะไม่รู้เรื่องเลย นะเด็กเด็กเด็กดันแรงเก่งกว่ากูอีกนะเด็กดันแรงเก่งกว่ากูอีก แล้วทำไมเด็กมันต้องดันแรงเก่งกว่าน้องด้วยนะน้องไก่เองหรือเปล่า